วิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลสดกับทางด้านของแบงค์กบฏลูกหนังครับกลับมาเหมือนเช่นเคยกับแนวทางทีเด็ดบอลนะครับที่คัดกันให้แบบเต็มๆแบบจุใจนะครับที่กล้าการันตีได้เลยว่าเข้าแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้แบงค์ยังคัดเรื่องของบอลสดมาให้เหมือนเช่นเคยครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับแบงค์อยากจะรีวิวผลงานครับหน้าช่อง YouTube สำหรับเมื่อวานนะครับที่ให้ไว้ทั้งหมด 7 คู่ต้องบอกว่าเฉียบขาดแม่นยำบวกกันทุกวันเหมือนเช่นเคยครับสำหรับหน้าช่อง YouTube ทั้งหมด 7 ตัวที่ให้ไปครับเข้ามา 5 ตัวนะครับซึ่งแนวทางทั้งหมดนะครับสามารถติดตามได้ในช่องทาง YouTube นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยนะครับแนวทางทั้งหมดนี้ครับต้องบอกว่าแม่นยำเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้แนวทางที่เพิ่มเติมนะครับเป็นตัว VIP ก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างนะครับแล้วทักหาทางด้านของแบงค์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะรับแนวทางทีเด็ดบอลสดนะครับที่กล้าการันตีได้เลยครับว่าเฉียบขาดแม่นยำบวกกันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ยังเหมือนเช่นเคยครับทางด้านของแบงค์คัดมาแล้วนะครับสำหรับบอลสดสูงแรกทั้งหมด 7 ตัวที่คัดมาให้นะครับที่คู่แรกครับขอเป็นบอลบราซิลครับคู่ระหว่างทางด้านของอาโรโกเอโนครับเจอกับทางด้านของวาสโก ดากามานะครับคู่นี้สถิติ Head to Head พบกัน 6 ครั้งเนี่ยมีสถิติเรื่องของสูงแรกครับอยู่ที่ 4 เกม เจ้าบ้านเนี่ยอย่างทางด้านของอาโรโกเอโนครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสถิติสูงแรกอยู่ที่ 8 เกมครับแล้วก็ผลงานการลงเล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยสูงแรกอยู่ที่ 8 เกมเช่นกันนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับวาสโก ดากาม่านี่ 10 นัดหลังสุดของพวกเขาครับมีเรื่องของสูงแรกเนี่ยอยู่ที่ 8 เกมครับแล้วก็เกมเยือนของพวกเขาเนี่ยสูงแรกอยู่ที่ 9 เกมนะครับโดยรวมแล้วมองจากคู่นี้สถิติบอกไว้ชัดเจนครับว่ามีโอกาสที่จะทำสกอร์ได้ตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับแล้วก็คู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของครูไซโร่ครับเจอกับทางด้านของ CRB Maxio นะครับแล้วก็คู่นี้ครับสถิติพบกัน 9 นัดหลังสุดเนี่ยมีเรื่องของสูงแรกอยู่ที่ 6 เกมนะครับมาที่เจ้าบ้านครับครูไซโร่10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสถิติสูงแรกเนี่ยอยู่ที่ 6 เกมส่วนผลงานการลงเล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยสูงแรกอยู่ที่ 8 เกมนะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือน 10 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยสถิติสูงแรกนะครับอยู่ที่ 8 เกมแล้วก็การลงเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยสูงแรกของพวกเขาอยู่ที่ 9 เกมโดยรวมแล้วนะครับถ้าดูจากสถิติคู่นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะสูงแรกเนี่ยผมว่าตีให้อยู่ประมาณ 70% นะครับถือว่ายังพอมีเป็นไปได้นะครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของเซนต์หลุยส์ซิตี้ครับเจอกับทางด้านของแอสตันวิลล่าคู่นี้เนี่ยสถิติ Head to Head ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับผลงานทางด้านของเซนต์หลุยส์ซิตี้นะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขามี สถิติสูงแรกอยู่ที่ 8 เกมนะครับแล้วก็ผลงานการลงเล่นเป็นเจ้าบ้านเนี่ย10 นัดหลังสุดเนี่ยมีสถิติสูงแรกอยู่ที่ 7 เกมแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสถิติสูงแรกอยู่ที่ 8 เกมครับแล้วก็ผลงานการลงเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยอยู่ที่ 6 เกมนะครับโดยรวมคู่นี้ถ้าเราดูจากผลงานแอสตันวิลล่าเนี่ยนัดกระชับมิตร 3 นัดหลังสุดเนี่ยมีเรื่องของสูงแรกหมดเลยนะครับโดยรวมแล้วผมยังมองว่ามีโอกาสในเรื่องของสูงแรกพอเป็นไปได้นะครับอาจจะผมว่าคู่นี้อาจจะไม่เยอะมากครับแต่ว่าด้วยฟุตบอลเป็นฟุตบอลกระชับมิตรเนี่ยผมว่ายังไงก็มากกว่าครึ่งหนึ่งแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็คู่ต่อไปครับเป็น คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทางด้านของบอร์นมัธคู่นี้เนี่ยสถิติ head to head พบกัน 10 นัดหลังสุดนะครับมีเรื่องของสูงแรกทุกเกม ทีนี้เราไปดูฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด10 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยสูงแรกแค่ 6 เกมนะครับส่วนทางด้านของบอร์นมัธ10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสูงแรก 6 เกมเช่นกันนะครับโดยรวมถ้าดูจากคู่นี้นะครับ บอร์นมัธเนี่ยอุ่นเครื่องกระชับมิตรไปแล้ว 3 นัดเนี่ย มีสูงแรก 2 เกมนะครับแล้วก็ไม่มี 1 เกมส่วนทางด้านของแมนยูเนี่ยอุ่นเครื่องนะครับไปแล้วเนี่ย4 นัดต้องบอกว่า 50-50 กันเลยในเรื่องของสูงแรกนะครับซึ่งถ้าเราดูจากผลงานเนี่ยเอาจริงๆผมว่าคู่นี้เนี่ยมีโอกาสสูงแรกค่อนข้างที่จะ 50-50 นะครับแต่โดยรวมถ้าเราดูจาก ในเรื่องของสถิติที่ทั้งคู่เคยพบกันเนี่ยมันสูงแรกทุกเกมนะครับดังนั้นผมว่าคู่นี้ยังมีโอกาสที่จะ มีสกอร์ในเรื่องของสูงแรกนะครับคู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลเจอกับทางด้านของสเปอร์คู่นี้สถิติ head to head พบกัน 10 นัดหลังสุดมีเรื่องของสูงแรกอยู่ที่ 8 เกมนะครับมาที่อาร์เซนอล10 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยสถิติสูงแรกเนี่ยอยู่ที่ 8 เกมนะครับแล้วก็สเปอร์เนี่ย10 นัดหลังสุดของพวกเขาสูงแรกอยู่ที่ 3 เกมดูจากสถิติคู่นี้นะครับถ้าเราดูสเปอร์ 3 นัดหลังสุดที่เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับถือว่าไม่ค่อยดีในเรื่องของสูงแรกนะครับเพราะมีแค่เกมเดียวเองส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยเกมอุ่นเครื่อง 2 นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่ามีแค่ 1 เกมนะครับที่มีในเรื่องของสูงแรกโดยรวมเนี่ยผมว่า ถ้าวัดตามทรงเนี่ยโอกาสสูงแรกเหมือนคู่แมนยูเลยค่อนข้างที่จะ 50-50 แต่ยังเชื่อในเรื่องของ ผมว่าเป็นเรื่องของบอลที่เคยเจอกันเนี่ยน่าจะมีสกอร์ได้นะครับสำหรับคู่นี้ในเรื่องของสูงแรก คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างสปาร์ตักเตอร์นาวานะครับเจอกับฮิมเบอร์เนียนคู่นี้เนี่ยสถิติ head to head เนี่ยพบกันทั้งหมด 5 ครั้งนะครับมีเรื่องของสูงแรกทุกเกมผลงานของทางด้านของเจ้าบ้านสปาร์ตักเนี่ย10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสถิติเรื่องของสูงแรกอยู่ที่ 9 เกมนะครับแล้วก็ผลงานการลงเล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยสูงแรกอยู่ที่ 7 เกม ฝั่งผู้มาเยือนอย่าง ฮิเบอร์เนียนเนี่ย10 นัดหลังสุดของพวกเขามีสูงแรกถึง 9 เกมนะครับแล้วก็เกมเยือนเนี่ยอยู่ที่ 9 เกมเช่นกัน โดยรวมคู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นสถิติที่มีเรื่องของสูงแรกค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถ้าเราดูโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าดีมากๆด้วย ดังนั้นเนี่ยคู่นี้เชื่อว่ามี สกอร์ในเรื่องของสูงแรกแน่นอนนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านโรม่าครับเจอกับทางด้านของ แคทเนสนะครับสถิติเนี่ยคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับผลงาน 10 นัดหลังสุดของทางด้านโรม่าเนี่ยมีในเรื่องของสกอร์สูงแรกอยู่ที่ 8 เกมนะครับแล้วก็ผลงานการลงเล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุดของพวกเขาสูงแรกอยู่ที่ 8 เกมเช่นกัน มาที่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างแคสเนส 10 นัดหลังสุดของพวกเขาสูงแรกอยู่ที่ 8 เกมครับแล้วก็เกมเยือน 10 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยดีครับเพราะว่าสูงแรกอยู่ที่ 6 เกมโดยรวมแล้วถ้าเราดูจากผลงานครับแคทเนสเกมอุ่นเครื่อง 1 นัดนะครับที่ผ่านมามีสถิติสูงแรกนะครับแล้วก็ทางด้านของโรม่าเนี่ยก็มีในเรื่องของสูงแรกเช่นกันโดยรวมคู่นี้ครับเชื่อว่ายังมีในเรื่องของสูงแรกได้นะครับทั้งหมด 7 คู่ครับที่ทางด้านของแบงก์กบฏลูกหนังคัดมาให้นะครับในเรื่องของทีเด็ดบอลสดสูงแรกนะครับซึ่งถ้าใครอยากได้นะครับในเรื่องของเพิ่มเติมตัว VIP ของบอลสดนะครับสามารถแอดไลน์ด้านล่างแล้วทักหาแบงค์ กบฏลูกหนังได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ